ในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าสถานการณ์มันก็ออกจะหนักหน่วงอยู่ แต่ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ในวงการบันเทิงอะแจ้งเกิดดาวหลายดวงอยู่นะ
ออกสตาร์ทความปังแบบแพ็คคู่ส่วนกระแสโควิด-19 ต้องสองหนุ่มคู่จิ้นไบร์ท วชิรวิทย์และวินเมธวิน ที่สร้างปรากฏการณ์แจ้งเกิดเต็มตัวจากซีรีส์เอาใจสายวาย นอกจากจะโด่งดังในไทยแล้วในต่างแดนยังปังปุริเย่ไปเกือบทั่วโลก วัดได้จากยอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมสมัยก่อนนะมีเพียงแค่หลักหมื่น แต่พอจิ้นกันปุ๊บก็พุ่งทะยานแตะเลข 4-5 ล้านในเวลาอันรวดเร็ว ขึ้นแทนเป็นคู่จิ้นฟินหยุดโลกไปเลยจ้า ขยับมาที่พระนางแห่งวิกเจ็ดสีเข้มหัสวีและมุกดานรินทร์รัก หลังจับคู่โกยเรตติ้งทางหน้าจอจนละครที่ประชันฝีมือกันดังเปรี้ยง เรตติ้งสูงปรี๊ดเรียกว่าทั้งบทบาทและเคมีที่เข้ากันอย่างเนี้ย ก็เลยส่งให้เข้มและมุกดาขึ้นแท่นเป็นพระเอกนางเอกดาวรุ่ง ที่มาแรงสุดๆ ส่งท้ายปีกันไปเลย อีกหนึ่งนักแสดงที่ยกให้เป็นดาวรุ่งประจำปี 2020 คงหนีไม่พ้นสาวไซมินิก้อยอรัชพร ดีกรีสาวนิเทศจุฬาที่นอกจากฝีไม้ลายมือจะกินขาดทุกบทเจิดทุกซีนแล้ว งานเบื้องหลังก็ยังเก่งกาจเพราะเธอรับหน้าที่เขียนบทหนังและบทซีรีส์ดังๆมาแล้วหลายเรื่อง เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังอารมณ์ดีครบเครื่องขนาดเนี้ย ไม่แปลกใจเลยที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งในวงการและนอกวงการต่างเทหัวใจให้ไม่เชื่อก็ลองถามพ่อหมีโอ๊ตหรือหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกันดูสิจ๊ะ
คนอาจจะมองคำว่าดาวรุ่งเท่ากับชื่อเสียงแต่สำหรับหนูมันคือว่า skill ตัวหนูเองอ่ะมันพัฒนาขึ้นไปในหลาย ๆ ด้านมากๆ ไม่ใช่รุ่งแค่ฝั่งชื่อเสียงแต่มันคือศักยภาพตัวหนูหนูรู้สึกว่าหนูมีของมากขึ้นด้วย ทุก ๆ อย่างที่ออกไป เราตั้งใจทำกับมันจริง ๆ ไม่ว่าจะงานหรือกับทุก ๆ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเราก็ดีใจค่ะที่คนพูดถึงเราแบบนี้อะไรเงี้ย
อีกหนึ่งคู่จริง เอ้ย คู่จิ้นที่คล้องแขนกันปัง โกยเงินเข้ากระเป๋าเรียกกระแสได้ไม่หยุด ต้องยกให้หนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์กับสาวริชชี่อรเนตที่แฟนคลับกรี๊ดกราดมากจนตั้งฉายาให้สองคนนี้ว่าอิทธิฤทธิ์แถมยังชูป้ายไฟเชียร์รัวๆ อยากให้ลงเอยด้วยคำว่าแฟนกันสักทีอะ
หลายคนที่ support หนูมากๆ ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ แบบว่าแฟนๆ คนที่รักเราก็หนูว่าเพราะว่าพอทุกคนมันเลยทำให้แบบหนูแบบมาอยู่จุดนี้ได้ มันก็เลยเหมือนเราก็เลยพยายามแบบทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำมากขึ้น ก็พยายามเปิดตัวเองแล้วก็แบบว่าเปิดใจหลาย ๆ อย่างค่ะ
ข้ามฟากมาปังฝั่งดนตรีกันบ้าง คนที่ออร่าพุ่งกระจายต้องยกให้เป็นดาวรุ่งแห่งปี หนีไม่พ้นสาววัย 18 มินนี่ดนุพาหรือมิลลิ แรปเปอร์รุ่นใหม่มากฝีมือ เพราะหลังจากเปิดตัวด้วยซิงเกิลเพลงพักก่อน จนติดหูไปทั่วบ้านทั่วเมือง ยอดวิวในช่อง YouTube เฉียด 80 ล้านแล้ว สาวมิลลิก็ยังปล่อยอีกหนึ่งเพลงเด็ดกับเพลงสุดปัง ที่ดังซะจนคนแห่ cover กันเพียบ ส่งให้เธอเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์คนใหม่ของวงการบันเทิงไทย เช่นเดียวกับสาวแอลลี่อาชิรยาวัย 16 ปี ลูกไม้ใต้ต้นของคุณพ่ออ่ำอมรินทร์ที่เปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวเบอร์แรกของค่าย 411 Music ไปไม่เท่าไหร่ ก็สร้างปรากฏการณ์ลูกสาวแห่งชาติไปทั่ว เพราะแอลลี่นำมาพร้อมกับความสดใสและความสามารถล้นเหลือ แถมยังน่ารักจนใครที่อยู่ใกล้เป็นต้องตกหลุมรักสาวแอลลี่ไปตามๆกันแบบนี้เลยค่ะ
เป็นไงคะ คนดังคนปังในปี 2020 เนี่ยมีคนไหนเข้าไปนั่งในหัวใจคุณผู้ชมบ้างหรือยัง?